มาละค่ะ ของขวัญสุดพิเศษ ต้อนรับปีใหม่ในวันสิ้นปีแบบนี้นะคะ ใครอยู่บ้านก็มาดูของศักดิ์สิทธิ์กันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะวันนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับใครนะคะที่ แจ้งยอดโอนมาในวันนี้นะคะ ก่อน4 ทุ่มนะคะ ก็จะรับไปเลยค่ะ ของขวัญพิเศษนะคะ เดี๋ยวขอบอกก่อนนะคะ ว่าตอนนี้มีเซตอะไรบ้างนะคะ จะมีเซตนี่ค่ะ เครื่องสะสมบุญค่ะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ นี่ รุ่นแบบมีไฟนะคะ สวยมากค่ะ ไปนับสัมมาระหัง สัมมาระหังกันได้เลยนะคะ นี่ก็ปุ่มรีเซ็ตนะคะ เนี่ยค่ะ เซตนี้นะคะ เครื่องสะสมบุญ และ ภาพพระเดชพระคุณหลวงปู่ประทานพร สัมมาอรหังให้เป็นเศรษฐีมั่งมีโชคลาภ เซตนี้นะคะ เรียกว่าเซต รหัสพลังจักรวาล 98 ค่ะ รวยอัศจรรย์โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ใครที่สั่งซื้อชุดนี้นะคะ ก็ราคาบูชาอยู่ที่ 98 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะเนี่ยค่ะ แต่ว่าต้องไปท่องสัมมาอรหังให้ได้ทุกวันด้วยนะคะ และอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพของขวัญศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เวอร์ชันแรกคือเวอร์ชันนี้ค่ะ เป็นเวอร์ชันสีทองนะคะ อัดใส่กรอบรูปสีทองอย่างสวยค่ะ โดยสีทองเนี่ยชื่อว่าเป็นสีแห่งสิริมงคลนะคะ เป็นสีแห่งความร่ำรวยค่ะ ภาพนี้เป็นภาพศักดิ์สิทธิ์ เป็นภาพดูดซับค่ะ ออกแบบโดยคุณบอธรรมบุตร ยูทูบเบอร์บรรยายธรรมะของครูบาอาจารย์นะคะ ซึ่งได้รับการคัดเลือกมาค่ะ ของขวัญสุดพิเศษปีใหม่ทุกชิ้นนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของ moryakrajeab แต่เพียงผู้เดียวในจักรวาลนะคะ อยากได้ของแท้ลิขสิทธิ์แท้ต้องที่ moryakrajeab ค่ะ อันนี้เป็นภาพเวอร์ชั่นแรกนะคะ ใส่กรอบทองดูหรูหรามากค่ะ เวลาสวดจะให้ความรู้สึกว่าเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านคอยประทานพรและให้กำลังใจเราอยู่นะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นหลวงปู่ทองคำแล้วบริเวณที่ศูนย์กลางกายของหลวงปู่ค่ะ ก็จะมีดวงแก้วสีทองอยู่นี่นะคะ สวยมาก เวลาใครที่ไปท่องสัมมาอรหังบ่อยๆนะคะ ถวายบุญบ่อยๆ ภาพเนี่ยก็จะใสขึ้นนะคะ มีแสงออกมาค่ะ เวลาคนไหนทำสมาธิก็จะเห็นภาพนี้นะคะ เป็นสีทองผ่องอำไพออกมาเลยค่ะ แล้วก็ภาพของขวัญศักดิ์สิทธิ์รุ่นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเวอร์ชั่นที่2ค่ะ เวอร์ชันนี้ก็จะดูเข้มขลังขึ้นมาอีกค่ะ โดยเวอร์ชันนี้นะคะ จะเป็นเวอร์ชันที่ชื่อว่า V2 ค่ะ ย่อมาจาก Victory แปลว่าชัยชนะนะคะ โดยหากเราสู้ด้วยบุญแล้วผลสุดท้ายเราก็ต้องได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนค่ะ ด้านขวาเนี่ยจะเป็น หน้านะคะของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ใหญ่สะใจมากๆนะคะ จะได้จำหน้าพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ค่ะ เวลาเรามองภาพก็จะเหมือนภาพมีชีวิตนะคะ เป็นสามมิติออกมาจากภาพเลย แล้วก็จะออกแบบมีลายเซ็นของคุณบอธรรมบุตรเช่นเดิมนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงปู่ทำสมาธิ มีดวงแก้วกายสิทธิ์จักรพรรดิ แล้วข้างหลังก็จะเป็นยันสัมมาอรหัง เป็นยันหนุนดวงค่ะ ช่วยเสริมสิริมงคลชีวิตนะคะ ก็จะหนุนทั้งวันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิด ชื่อนามสกุล แล้วก็บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาให้อาราธนาบารมีธรรมของหลวงปู่มาคุ้มครองก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นภาพเวอร์ชั่นที่ 2 ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทั้งเวอร์ชั่นที่ 1 และเวอร์ชั่นที่ 2 ราคาเพียง 299 บาทค่ะ จัดส่งฟรีค่ะ และต่อไปนะคะ อันที่ 4 นะคะ จะเป็นนี่ค่ะ น้ำเต้านะคะ ดูดซับของหลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ อันนี้นะคะ ฐานจะเป็นดวงแก้วกลมใสค่ะ เป็นดวงแก้วกายสิทธิ์เนี่ยค่ะ ดวงเดียวกับดวงนี้เลยนะคะ เป็นดวงแก้วกายสิทธิ์จักรพรรดินะคะ ก็จะมีสมบัติจักรพรรดินะคะ ตักไม่พร่อง มีใช้ตลอดค่ะ เงินไม่ขาดมือนะคะ หมั่นภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ก็จะทำให้การทำธุรกิจราบรื่นค่ะ ค้าขายก็ขายดี ขายง่าย ขายเต็มประเทศ ขายเต็มแผ่นดินค่ะ น้ำเต้าเนี่ยนะคะ ตรงบริเวณข้างบนปากน้ำเต้าเนี่ยจะเป็นสีทองค่ะ เป็นสีดึงดูดความโชคดีนะคะ สีทองเป็นสีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็จะมีกระดิ่งค่ะ กระดิ่งก็จะเหมือนเรียกทรัพย์อะค่ะ กุ้งกิ้งเนี่ยค่ะ เรียกทรัพย์ แล้วก็ห้อยด้วยด้ายแดงมงคลนะคะ ถือว่าอันนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ฮวงจุ้ยค่ะ และเมื่อเราหงายขึ้นมาดู จะมีพระเดชพระคุณหลวงปู่อะค่ะ ซ้อนอยู่ข้างในนี่ค่ะ ท่านก็คอยดึงดูดทรัพย์มาให้เรานะคะ สำหรับตัวน้ำเต้านี่นะคะ ราคาบูชาอยู่ที่ 299 บาท จัดส่งฟรีค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือเหรียญนำโชคค่ะ ของหลวงพ่อวัดปากน้ำนี่เลยค่ะ เหรียญนี่นะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 139 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ หากใครแจ้งโอนมาวันนี้นะคะ ทุกออเดอร์เลยนะคะ ที่โอนมาตั้งแต่ช่วงเช้าด้วยนะคะ ก็จะได้รับนี่เลยค่ะ การ์ดปีใหม่ค่ะ สุดพรีเมียมค่ะ ที่เดียวในจักรวาลนะคะ การ์ดสวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2566 ค่ะ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโรนะคะ ท่านก็มาประทานพร ซึ่งอันนี้นะคะ ถือว่าเป็นยันต์ก็ได้นะคะ ยันต์หนุนดวง เราสามารถที่จะเอาไว้ใส่หลังเคสมือถือก็ได้ค่ะ เอาไว้ตั้งที่โต๊ะทำงานนะคะ หรือไว้ในห้องนอนที่หัวนอนก็ได้นะคะ โดยขออาราธนาบารมีธรรมแห่งพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร เมตตาอำนวยพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรม ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ห่างไกลภยันอันตรายทั้งปวง ประสงค์จะทำกิจสิ่งใดอันเนื่องด้วยกุศลจิต ให้สัมฤทธิ์ประสิทธิผลทุกประการเถิด นิพพานะปัจจโยโหนตุค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าเพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ สร้างบุญสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังตั้งแต่ต้นปีค่ะ เพราะว่าพลังบุญพลังบารมีเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่ช่วยหนุนความสำเร็จในชีวิตของเรานะคะ ก็ขอให้ทุกๆ ท่านนะคะ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญในปีนี้กันทุกๆ ท่านเลยค่ะ สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็ขอให้ได้รับอย่างเป็นอัศจรรย์ค่ะ ก็นี่นะคะ การ์ดสวยมากๆ เลยนะคะ จะเป็นเวอร์ชั่นหลวงปู่มาแบบเข้มขลังนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ โดยของศักดิ์สิทธิ์ทุกชิ้นนะคะ ได้มีการขออาราธนาบารมีหลวงปู่ในการคุมบุญ เพื่อที่จะส่งมอบให้กับผู้ที่บูชานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผลค่ะ โดยทุกคนจะต้องหมั่นบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ถวายบุญแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ทุกวันนะคะ และตั้งใจเป็นคนคิดดี ทำดี พูดดี ละชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใสตลอดทั้งปี แล้วจะมีสิ่งดีๆ ในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ สาธุ